คราวนี้เรามาดู มือขวากันบ้างนะผม เวลาเราดีดช้าๆเนี่ยมันจะมีระยะการดีดประมาณนี้นะฮะ อาจจะดีดบางคนอาจจะดีดกว้างกว่านี้ นะฮะ แต่เวลาที่เราเล่น speed picking เร็วๆเนี่ยเราจะต้องลดระยะการดีดลงมาให้มันแคบลงนะครับผมมาดูที่ตรงลักษณะของนิ้วโป้งนะครับผม เวลาที่เราเล่นเร็วๆนะครับผมเราจะมีการ ชักนิ้วลงมานิดนึงนะครับผมลักษณะแบบนี้นะฮะ ปกติเนี่ยถ้าเวลาเราดีดนะมันจะตรงแบบนี้ใช่ไหมครับผมแต่ว่าเรางอมันชักมันกลับมานิดนึงเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้ แล้วมันจะเอียงนะผมเพื่อลดแรงต้านนะผมระหว่าง pick กับสายนะฮะ เวลาที่เราเล่นเร็วมากๆนะฮะ เวลาเริ่มฝึกนะผมเราเริ่มจากช้าๆนะผมโดยเน้นหัวโน้ตนะผมโน้ตตัวแรกก่อน พอเราดีดเร็วขึ้นนะผมเราก็จะเน้นหัวตัวแรกเหมือนเดิมนะผม การเน้นจังหวะแรกนะผมมันจะทำให้เวลาเราดีดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรกำหนดเราไว้นะผมแล้วมันจะไม่มั่วนะฮะ เวลาที่เราดีดแบบนี้นะครับผม อ่ามันอาจจะไม่จำเป็นต้องให้เสียงมันออกมาเด่นมากนะผมเพราะว่ามันมี distortion อยู่เนี่ยแต่ว่าให้เรามีความรู้สึกกับตัวเราเองว่าเราดีดแล้วเราเน้นตัวแรกนะครับ ดีดแล้วเราเน้นตัวแรกเอาไว้นะฮะทุกชุดทุกชุดของมันที่เป็น sequence นะ คราวนี้เวลาที่เราเล่นเร็วๆมากๆเนี่ยมันก็จะ ทำให้เราไม่งงนะผมหรือว่าสับสนว่าเราเล่นลูกอะไรอยู่นะ สำคัญคือพยายามขยับให้น้อยที่สุดนะผม ให้ระยะ pick มันน้อยที่สุดเหมือนกับว่าแค่ pick มันกระทบสายแล้วผ่านสายไปนะครับผม หรือว่าเราจะลองฝึกกับการเล่นแบบโน้ตตัวเดียวก็ได้นะผมก็คือเล่นแบบนี้นะฮะ แล้วพอเราเล่นได้ปุ๊บเนี่ยเราคุมมือขวาได้แล้วเนี่ยเราค่อยไปบวกกับมือซ้ายเอาก็ได้นะครับผม ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการพัฒนา speed นะครับ ซึ่งกรณีของผมเนี่ยผมจะใช้ข้อมือนะผมเป็นหลักนะผมในการเคลื่อนที่นะครับผมลักษณะแบบนี้นะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะผมก็คือระยะของสายนั่นเองนะผมก็คือว่าคุณต้องเคลื่อนที่ให้มันเหมือนแค่ผ่านสายออกไปแค่นั้นเองนะครับผม ลดระยะการดีดจะไปดีดกว้างๆแบบนี้นะครับผมให้เราดีดแคบๆแบบนี้ มันเหมือนกับการที่เราปาด สายออกไปแล้วก็ดึงกลับขึ้นมานะครับผมแค่นั้นเองนะครับผมสั้นๆ โดยหลักการแล้วผมการเล่น speed picking ก็ยังอยู่ประมาณนี้นะฮะ ที่เหลือเนี่ยเป็นสรีระของแต่ละคนแล้วว่าแต่ละคนชอบแบบไหนนะผมแต่หลักการของมันก็คือ ต้องลดระยะการดีดนะครับผม ถ้าคุณใช้การดีดระยะการดีดที่กว้างนะผมมันก็จะสูญเสียระยะเวลานะผมในการที่ pick มันกระทบสายนะครับผมมันจะทำให้ช้านะฮะเพราะฉะนั้นการเล่น speed picking ให้เร็วเนี่ยก็คือหลักการสำคัญที่สุดของมันก็คือการลดระยะการดีดนะครับผม ให้สั้นที่สุดนะครับผมเพื่อให้ pick กระทบสายเร็วที่สุดนะฮะแล้วมันก็จะเร็วครับ